ช่าง33นะลูกเมื่อกี้ อ่ะวางตรงนั้นเลยก็ได้ ไม่ต้องขึ้นหน้ามาเยอะโอเค อ่ะตัวนี้คอเต่าบอกเลยว่าโอ้โห Heattech เยอะแม่ นะ Heattech ออกเยอะ Uniqlo ออกเพียบรอดูงานได้ เดี๋ยวน้องตัดกระสอบสักครู่หนึ่งนะคะลูกค้าค่ะวันนี้หนูจะมา run แบบว่างานหนาวๆหน่อยนะเพราะว่าบางพื้นที่อาจจะเริ่มอากาศเย็นบ้างแล้วนะคะลูกค้าค่ะเราก็เลยเอามา run ให้ มีงานอันนี้ด้วยอ่ะหมวกไหมพรมอ่ะมันไม่ได้เปิดนานแล้วอ่ะวันนี้ว่าจะเอามาเปิดให้ลูกค้าดู งานหมวกไหมพรม คลิปแบบว่าเก่ามากๆก็เลยแบบเอามาทำรีวิวให้ลูกค้าดูหน่อยละกัน อ่ะมา จำนวนเยอะมากแม่ตัวนี้นะบอกเลยเริ่มโชว์ได้เลยจ้ะ คอเต่า Uniqlo KWE-210A นะคะลูกค้าขาเดี๋ยวให้น้องโชว์ได้ตัวนี้ดูแบรนด์ให้ลูกค้าได้เลยนะเพราะว่า Uniqlo น่าจะเยอะมากๆสำหรับกระสอบนี้นะคะ ลูกนี้100กิโลราคา
2,900
2,900 บาทเท่านั้นแม่
ราคาดีมาก
ใช่
มาก
ราคาดีมากอ่ะ Uniqlo มาเดี๋ยวจะซูมแบรนด์ให้ดูเลยลูกค้าเพราะว่า
โอ้ค่ะ
Uniqlo ออกเยอะลูกนี้เปิดกี่ครั้งก็คือได้ Uniqlo เพียบเลย
ใช่ครับ
นะคะกี่ตัวกี่ตัวคือส่วนใหญ่จะเป็น Uniqlo มันจะเป็นงานคอเต่าผ้ายืดลูกค้าขาผ้าจะไม่ได้หนามากแล้วก็ออกพวกแบบว่ามี Heattech มี Uniqlo ให้ลุ้นเยอะมากในกระสอบนี้เป็นงานลูก100กิโลนะคะลูกค้าขางาน100กิโลราคาแค่เพียง 2,900 บาทเท่านั้น
โกลเด้นแบร์คร
โกลเด้นแบัร์ค่ะ
บ
แอบไป Golden Bear เมื่อกี้นะคะแบรนด์อื่นๆก็มีนะลูกค้าเอาจริงตัวเนี้ยเป็นอีกตัวหนึ่งลูกค้าทางเหนือชอบเล่นมาก นะคะ
Uniqlo ครับ
Uniqlo จ้า
Uniqlo มาค่ะคู่เลยเหรอเป็นไง Uniqlo เห็นไหมลูกค้าแบรนด์ออกดีตัวเนี้ยจำนวนตัวเยอะหนูตีให้นะลูกค้าอยู่ประมาณแบบ500บวกลบอะเอาจริงคือมันค่อนข้างเยอะ
Uniqlo ครับ
Uniqlo มาอีกแล้ว500บวกลบตัวหนูขออนุญาต
Uniqlo ฉ่ำ
2,900
ตกตัวละ8 บาทป่ะเนี่ย
อุ๊ย5 บาท
ถูกมาก
ตกแค่ประมาณ 5 บาท 6 บาทลูกค้าขาต้นทุนตกแค่ประมาณ5 บาท 6 บาทเท่านั้นถ้าถึง 500 นะ
เปิดให้คัด เปิดให้คัดเลย
ใช่ตัวเนี้ยลูกค้าหนูบอกเลยว่าคุ้มลูกค้าเขาแบบว่าทางภาคเหนือเล่นทีแบบไม่ต่ำกว่า10ลูกนะคะเขามารับทีคือแบบว่าเริ่มต้นด้วย
คอโคไดครับ
ก็ได้จ้า
10 Crocodile มาเนี่ยนอกจาก Uniqlo แบรนด์อื่นก็มีนะลูกค้า
ใช่ครับ
Crocodile ก็ออก Uniqlo เนี่ยก็คือยืนพื้นอยู่แล้วลูกค้าเปิดไปยังไงลูกค้าก็ต้องเจอในกระสอบนี้แน่นอนนะบอกเลยว่างานน่ารักมากแล้วอีกอย่างลูกค้างานจะไม่ได้ติดแบบว่างานหนามากเกินไป นะคะ Heattech อะตัวหนึ่งถ้าเขาขายกันก็หลายบาทอยู่นะ งานผ้าบางๆ แต่ว่าอบอุ่นดีบอกเลยเนี่ย Uniqlo อีกแล้วนะคะ ลูกค้าออกเยอะสีสันก็คือลุ้นได้ในกระสอบเลย แต่ว่าเอาจริงๆอะส่วนใหญ่คอเต่าอะ
Uniqlo ครับ
Uniqlo อีกแล้ว
โคอีกแล้ว
ส่วนใหญ่คอเต่าเขาก็จะนิยมถ้าสำหรับหนูเห็นนะ สีดำเนี่ยขายดีอยู่แล้ว เพราะว่าเขาจะชอบแบบใส่ด้านในแล้วอาจจะแบบว่าใส่ฟลีซหรืออะไรคลุมอีกชั้นหนึ่งเป็นแจ็คเก็ตด้านนอกอะ่ะเก๋มาก อันนี้ก็ Uniqlo นะ แต่ว่าป้ายคอมันจางไปละ เนี่ย ลูกค้าจำนวนเยอะแน่นอน อันนี้เดี๋ยวโชว์ไปโกยไปได้ เพราะว่า งานจะออกสไตล์ประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ให้ลูกค้าดูแบบว่าดูแบรนด์เอา เยอะ
ลูกรีวิวงองู11
กระสอบรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าค่ะ ใครจะรับงองู11มาได้เลย รีวิวส่งฟรีงองู11มาได้เลยนะคะลูกค้าขา
ใช่ครั บ
เนี่ยสีม่วง แล้วงานคือแบบว่าผ้าบางๆใส่สบาย นะคะ ลูกค้าขาเหมาะใส่แบบด้านใน บางคนก็ชอบแบบว่าเฮ้ย Heattech อะมันบางมากเลยนะ มันกันหนาวได้จริงเหรอลูกค้ากันได้นะ เอาจริงเขาจะนิยมกันมากเลยยิ่งแบบได้ Heattech ไปอะ งานใส่ดี คอคนพูดจะพังตลอดเวลา นะคะ จำนวนเยอะเนี่ยลายดอกลูกค้าส่วนใหญ่อะ มันจะออกแบบว่าพวกสีแบบ พวกงานคอเต่าอ่ะเขาจะเป็นแบบลายดอกประมาณเนี้ยดอกเล็กๆงานสีพื้นงานลายทางอะไรพวกนี้ก็คือจะค้าปนกันไปในกระสอบเลยนะ
Uniqlo ค่ะ
เนี่ย Uniqlo อีกแล้วแต่ส่วนใหญ่
Uniqlo ครับ
Uniqlo เขาจะเป็นงานสีพื้นเนาะ เขาจะออกสีพื้นซะส่วนใหญ่ในกระสอบนี้นะคะลูกค้าขา
ใช่
โกด907 หมวกไหมพรมมันเหมือนมันเหลือแค่ลูกเดียวอ่ะลูกค้า หนูก็เลยเอาเป็น KWE มาไม่รู้เหัลือลูกเดียว
Uniqlo คร บ
โคจ้า
หรือหมด เดี๋ยวหนูเช็คก่อน 907 มันเหลือแค่ลูกเดียวหนูอาจจะไม่ได้เปิดนะแม่หนูจะเอาเป็น KWE มาเปิดให้นะเป็นงานหมวกไหมพรมหมวกไหมพรม KWE มีแยกออกมาแล้วเดี๋ยวรอดูได้ถ้าใครแบบว่าอยากดูงานหมวกไหมพรมนะหนูเอาของ KWE มาหมวกไหมพรมก็เป็นอีกงานหนึ่งที่แบบว่า ขึ้นดอยแล้วแบบราคาแรงอะเอาจริง หนูไปเจออะตอนที่แบบว่าที่ไปเชียงใหม่เนาะไปเที่ยวอะไรนะดอยอินทนนท์อะเขาขายกันทีใบหนึ่งอะ200 กว่าบาทอย่างเงี้ยลูกค้าราคาดีเดี๋ยวลูกค้ารอดูรีวิวนะเดี๋ยวรอดูรีวิวเดี๋ยวหนูเปิดให้ลูกต่อไปเพราะว่าตัวเนี้ยหนูไม่ได้เปิดรีวิวนานมากแล้วเดี๋ยวมารอดูรีวิวได้ ไอจนแบบว่าเจ็บ
907
ใช่ สีสันเยอะเดี๋ยวรวมๆแบบว่าสีมาก็ได้โกยๆมาได้เลย แม่คอจะพัง พูดเยอะก็ไอ ป่วยรายปี ไม่ได้ป่วย
Uniqlo ครับ
รายวัน วันหนึ่งก็คือแบบว่าป่วยไหม โอเคค่ะรีวิวขายเรียบร้อยขอับคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากคร บ
ลูกใหม่รหัส งองู
Uniqlo ครับ
12 นะคะ 2,900 บาท งองู12 ลูกใหม่ เดี๋ยวขยับออกมาหน่อยละกันให้น้องโชว์ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวไอเข้ากล้อง ต้องบอกว่าเจอแอดพิงที่ไรก็คือไข้ไม่เคยหาย ไม่รู้เป็นอะไร ยิ่งท้องยิ่งภูมิตกมั้ง <laughs> อ่ะมาลูกค้าลูกใหม่ยังว่างนะตัวนี้ แล้วก็ จะบอกว่าลูกค้าที่แบบว่าถามหาฟีด KWE อ่ะ ตอนนี้ว่างอีกไม่กี่ลูกนะ ของเหมือนมาแล้วด้วย ลูกค้าว่างอีกแค่ไม่กี่ลูกนะ ใครจะรับก็ตามไปสั่งซื้อได้ หรือใครอยากได้ของเกาหลีตัวเมื่อกี้ YC ก็ยังมีสินค้านะ เอาจริงๆ งานพวกแบบว่า ฟีดอะลูกค้าเล่นได้แทบทุกป้าย งานสวยทุกป้ายเลยนะ หนูบอกเลยว่าสวยทุกป้ายอย่างของ FJ อ่ะ มันก็จะได้เรื่องราคาดี แล้วตัวอื่นๆอ่ะ ราคามันจะสูงขึ้นมาหน่อย แต่คืองานแบบว่าออกตามๆกันเลยงานสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ งาน fur ไม่ได้เปิดนะแม่งาน fur ส่วนใหญ่ของมันจะหมดด้วยลูกค้าค่ะ งาน fur ส่วนใหญ่ของจะหมดด้วยนะ เนี่ยจำนวนเยอะมาก อันนี้หนูอาจจะไม่ได้โชว์ทั้งลูกให้ดูนะลูกค้า เพราะว่ามันเยอะ เดี๋ยวให้น้องโกยตัดครึ่งมาเลยก็ได้ โกยตัดครึ่งแล้วก็ให้ดูแบบว่าล่างๆหน่อย โชว์แบบหยุ่มๆโชว์กล้องก็ได้ให้ลูกค้าดูลวดลาย งานมันจะออกสไตล์ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าค่ะสีพื้นงานลายทางงานลายดอกเล็ก ๆ อะไรแบบนี้ลูกค้าไปลุ้นได้เลยนะ เพราะว่าโชว์ไปอ่ะเอาจริงๆงานมันสไตล์คล้ายกันเลย มันแค่เปลี่ยนลวดลายอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็แบรนด์ Uniqlo มันยืนพื้นอยู่แล้ว ที่โกยๆไปก็คือ Uniqlo ออกเยอะแน่นอนนะคะ เนี่ย Uniqlo มาอีกแล้วนะคะ
Uniqlo ครับ
ลูกค้าขาด้านล่างๆก็คือมันแน่นอะเอาจริงหนูว่า500บวกลบอะจริงๆ ต้นทุนตกแค่แบบ5บาท6บาทเอง ราคาดีถ้าแม่เปิดไปอะ
Uniqlo คร
ได้จำนวนัมากกว่าที่หนูแจ้งอะ
บ
โอ้โห มันก็เฉลี่ยลดลงไปอีกอะ Uniqlo มาอีกแล้ว นะคะ ถ้าเกิดว่าได้มากกว่านั้นอะก็คือแบบเฉลี่ยลดลงไปอีกเยอะเลย ต้นทุนก็คือต่ำๆเลยนะคะ ลูกค้าค่ะอ่ะตัวนี้นะลูกรีวิวขายเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลูกใหม่ใครอยากได้นะ ลูกค้าค่ะจะเป็นรหัสลืม งองู12งองู งองู12นะ ลูกใหม่ลูกค้าค่ะ 2,900 บาทเท่านั้นนะอ่ะเดี๋ยวโชว์ในราวได้เลย ในราวคือแบบว่าเรียงโทนสีเรียงลวดลายไว้ให้นะลูกค้าเดี๋ยวให้น้องโชว์ในราวให้ดูกัน งองู12นะลูกค้าลูกใหม่ 2,900 บาทแม่หน้าหนาวอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยใครแบบว่าอยากเอาไปตุนก็ตุนได้เลยนะลูกค้า อาจจะแบบว่าช่วงเนี้ยกลางวันมันก็ยังไม่ได้แบบหนาวเนาะยังไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่มันจะแบบช่วงเช้าช่วงกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยอากาศเริ่มเย็นลงนะหนูไม่รู้ว่าต่างจังหวัดพื้นที่ไหนแบบว่าเริ่มรับความรู้สึกนั้นบ้างหรือยังนะตอนนี้หนูรอมากเลยหนูรอความรู้สึกนั้นเหมือนกันรู้แค่ว่าแบบว่าเช้ามาแบบอากาศเย็นลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเริ่มดีขึ้น นะคะแต่ว่าต่างจังหวัดอาจจะแบบรู้สึกได้มากกว่าเราเพราะว่าเขาแบบโอ้โหเช้าตื่นเช้ามาอากาศเริ่มเย็นแล้วอะไรแบบเนี้ยลูกค้า เริ่มแบบคนก็เริ่มหาเขาเรียกว่าอะไรคนจะเริ่มเดินทางเที่ยวกันแหละเริ่ม high season นะคะลูกค้าของแบบว่าไม่ว่าจะเป็นแบบว่างานแบบเสื้อผ้าหรืออะไรก็ตามเศรษฐกิจจะเริ่มแบบขับเคลื่อนแหละถ้าเริ่มอากาศเย็น high season เมื่อไหร่นะลูกค้าหนูแนะนำเลยใครที่ยิ่งแบบว่าอยู่ต่างจังหวัดใกล้แหล่งท่องเที่ยวเป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเอาไปขายได้ นะคะ เนี่ยสวยๆเลยรีวิวส่งฟรีขายเรียบร้อยแล้วนะแม่ว่างแต่ลูกใหม่เลยราคา 2,900 บาทตัวนี้เป็นงานล็อตใหม่ด้วยนะคะใครอยากได้นะตามมาสั่งซื้อหลังบ้านได้เลย
ลูกค้าหน้าร้านเยอะมาก
ใช่วันนี้ลูกค้าหน้าร้านเยอะมากนะแม่แชทอาจจะรอช้าหน่อยนะน้องออกมารับลูกค้ากันหมดเลย ลูกค้าหน้าร้านมาแบบรัวๆบางทีก็เวลาที่แชทช้าลูกค้าเพราะว่าติดรับลูกค้าหน้าร้านด้วยจริงๆมาบางทีรับเซลล์คนหนึ่งรับลูกค้า 2-3 เจ้าพร้อมกันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวต่อไปหนูขออนุญาตเปิดรีวิวเป็น907A นะคะ KWE 907A เป็นงาน หมวกไหมพรมแล้วกันลูกค้าขา
907A
Yes.